เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จงยกตัวอย่างค้านสำหรับข้อความต่อไปนี้นะครับ x กำลังสอง ส่วนx กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1เป็นสมการไฮเปอร์โบลาแล้ว a จะต้องมากกว่า b ให้ยกตัวอย่างค้านที่ไม่เป็นไปตามนี้ นะก็คือตัวอย่างที่ a น้อยกว่า b จริงมัน ไม่จำเป็นนะสมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่วงรี นะถ้า สมการไฮเปอร์โบลาเนี่ย a กับ b นะ เลขไหนจะมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยไม่ซีเรียสเลยนะครับนะ ซีเรียสที่ว่าx กับ y ไหนขึ้นหน้า นะครับอันไหนอยู่หน้าเนี่ยมันจะซีเรียสว่าไฮเปอร์โบลามันจะอยู่บนแกน x หรืออยู่บนแกน y แต่กรณีที่ a กับ b เนี่ยจะเป็นเลขอะไรได้หมดเลยนะ อันไหนจะมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะไม่ซีเรียส งั้นมีตัวอย่างเยอะแยะเลยที่เป็นสมการไฮเปอร์โบลาแล้ว a น้อยกว่า b นะครับก็คือเลขตัวหน้า นะเลขตัวหน้าเครื่องหมายลบเนี่ยมันน้อยกว่าเลขตัวหลังเครื่องหมายลบมีเยอะแยะเลยเช่นอะไรเช่นตัวนี้ก็ได้นะx กำลังสอง ส่วน4ลบ y กำลังสองส่วน9เท่ากับ1อย่างนี้ก็ได้อันนี้ นะถ้าเป็นแบบเนี้ยนะ นะถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะได้ว่า a คืออะไรครับ a ก็คือ ถ้าอันนี้เป็นเลข4นะครับแสดงว่า a ก็เป็น2ถูกไหมเพราะว่า2กำลัง2เนี่ยมันเท่ากับ4ถ้าอันนี้เป็นเลข9แสดงว่า b ก็เป็นเลข3นะครับ ซึ่งกรณีนี้เราพบว่า a เนี่ยเป็นเลข2มันย่อมน้อยกว่า b ซึ่งเป็นเลข3นะครับ งั้นก็สมการนี้ก็เป็นสมการไฮเปอร์โบลาเหมือนกันนะครับแต่ a น้อยกว่า b นะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบอย่างนี้นะครับข้อนี้ก็ตอบง่ายๆตัวอย่างค้านก็เช่น x กำลังสองส่วน4ลบ y กำลังสองส่วน9เท่ากับ1ตอบแค่นี้แล้วกันนะง่ายๆข้อนี้นะครับ